กำลังถ่ายคลิปอยู่ดีๆหันหลังมา จ๊ะเอ๋ลูกชายมา ลูกชายมา แก้ว แก้วครับ คนเดียว ทำไมหนูมาคนเดียวล่ะลูก ฮะ กินอีหยังล่ะลูก หญ้าเต็มรถอยู่คือบ่ไปกิน หืม หันหลังกลับมา เห็นแต่ยืนพีวีอยู่ ออกมาหาเลาะกินอีหยัง หญ้าเต็มรถอยู่ก็บ่ไปกิน ไปไปไปกินหญ้าไปลูกไป กินหญ้าเร็วเร็ว น้องดิ กำปั้นเด้ลูก มาผู้เดียว หล่าคือมาผู้เดียวลูก อย่าเล่นกันแฮง อย่าเล่นกันแฮง ผู้เสียงฟ้าฮ้อง อย่าเล่นกันแฮง อย่าเล่นกันแฮง เอ้า กำปั้นก็มาแล้วพุ้น ปั้นก็มาแล้ว กำปั้นมาแล้ว กำปั้นมาแล้ว ไปไปไปกินหญ้าไปลูกไป ค่ำแล้ว ไปเร็วๆ ไปเลย ไปกินหญ้าเร็วๆ